วันนี้บ่าวก็ยังไป เอ่อทานข้าวครั้งเดียวนะวันนี้ครั้งเดียวนะครับ ทานนะครับ เอาขึ้นเฉพาะพอให้ระบบ เอ ไอ ได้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 เห็นว่า เรามีความสัมพันธ์กับกับเขาอยู่เพิ่นบอกว่ามาบุญบ้านเด้อโอ้ยวาสนาบ่าวสิเดเห็นบ่เนาะ <laughs> วาสนาบ่าวก็เห็นแต่อยู่ในห้องเนี่ย ครบมันมันติดครั้งหนึ่งจะติดอยู่หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมก็เจ็ดวันติด อ่าครีเอเตอร์ติดกระแสนะครับเพราะปกติหลายๆคน วันนี้บ่าวก็ยังไป เอ่อทานข้าวครั้งเดียวนะวันนี้ครั้งเดียวนะครับ ทาน เพราะอะไรเพราะว่า เอ่อรู้สึกมันมีกลิ่นนะครับ ซื้อมาแล้วทานไม่ได้นะครับได้เอาแรงนะครับ เขาเรียกว่าเอาแรงกายแรงใจ เอ่อทั้งสองวันคือเสาร์และอาทิตย์นะครับ เอ่อคล้ายๆโซนที่ขายอาหารนะครับอาหารแช่เย็นนะครับ อาหารแช่แข็งนะครับ เราเนาะมีความสุขมากๆเด้อคุณสุภาพรนะครับ Happy Birthday ด้วยนะครับ อืมคุณตีบคำคงดีบอกว่าขอโทษทุกเช้าเมื่อประมาณ เกือบสี่โมงเย็นของประเทศไทยนะ นะครับ ก็เขามีเมนูอะไรบ่าวก็ ก็ทักทายสบายดีสวัสดีกันนะชีลาวค่ะนะครับใช่ผักชีลาวนี่หอมนะครับ แกงใส่หยังกระแซบ ออมหมักหอยนี่กระแซบเด้อพี่น้องนะครับเอ่อเมื่อวานนี้เบา ไป ค้นเจอรูปเก่าๆนะครับ ก็ไม่เก่ามากเข้าไปหลายบ้านนะเข้าไปเยอะมากนะวันหนึ่งหนึ่งนี่เป็นสิบนะเข้าไปนะครับ เอ่อบางบ้านนะ แทบไม่พยายามหน่อยเด้อนะครับเพราะรู้สึกว่ากฎหมายของ ระบบ รู้สึกเข้มงวดขึ้นนะนอกจากเข้มงวดแล้วการจะพรแสนสมบัติมีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นวันเกิดเพิ่นเนาะวันนี้วันที่สิบแปดหลายๆคนนะเกิดวันนี้บ่าวก็ทักทายสบายดีนะครับทุกท่านทานข้าวกินข้าวหรือยังนะครับหรือบางท่านอาจจะกำลังเข้าอยู่เข้านอนนะครับบ่าวบ้านนาไม่ขึ้นนานนะครับไม่สมัยนั้นไม่มีจำกัดนะครับ แล้วก็เราก็เปิดเพจด้วยคนติดตามเพจเยอะมากเมื่อสิบปีที่แล้วนะ และที่นี่เหมือนกันนะครับ มาอีกแล้วท่านหนึ่งนะครับเห็นเข้ามานะครับคุณ เอ่อใช่คุณเอ่อบ่าวอันผิดขอตี้เนาะน่าจะนัตตี้นะครับนัตตี้เวเวอร์นะครับก็ทักทายสวัสดีค่ะน้องสอนนารี แล้วก็สวัสดีค่ะน้องถ้าอ่านอ่านผิดขออภัยเด้อ นะครับน่าจะเป็นตูนนะครับ ไม่ตูนก็ตุนนะครับต้องขอเอากลับถึงห้องแล้วก็ปั่นจักรยาน ดู เอ่อพี่น้องนะครับชาวอินเดียนะครับว่า ประเพณีสุภาพรแสนสมบัตินะครับบ่าวก็ได้ไปอวยพรให้นะครับแล้วก็พอดีเพิ่นก็เข้ามาในไลฟ์สดบ่าวก็เลยเอ่ยชื่อว่าเพิ่นเกิดวันนารีอินทิสอนนะครับก็มาจากทางไกลมาจากแดนไกลนะครับเพราะว่าสบายดีบ่าวบ้านนาพาเพลินยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาพรนะครับก็ ส่งกำลังใจให้นะครับมี หลักๆนะครับมีความสุขกายสุขใจนะครับ ไม่พูดถึงเพื่อนที่เข้ามาในไลฟ์ของของเขาเลยนะครับแต่เขาไปพูดถึงเพื่อน นู่นแหละ <laughs> อยู่นอกไลฟ์สด <laughs> สุดท้ายเพื่อนอยู่ในนี้เป็นเมือง ก็มีประชากรเยอะนะครับมี มีหลายเชื้อชาตินะครับแล้วก็มีหลายศาสนาที่อยู่ตรงนั้นแต่เขาขึ้นเวทีไม่ถึงห้านาทีนะครับ เขาบอกว่าขึ้นพอให้ระบบ เอ ไอ เขา รับรู้ว่าเรายังมีครับเพราะ เอ ไอ มันกำลังดันเรานะครับ เอ่อแล้วก็วันนี้ก็แจ้งหลายรอบนะตัวที่ว่ายอดวิวเท่านั้นเท่านั้นมันแจ้งมาตลอดไปอยู่อินเดีย ก็ได้ถ่ายภาพไว้นะครับเป็นภาพที่ เอ่อบ่าวปกติเวลาเลิกเรียนนะบ่าวจะนั่งใต้สุดของประเทศอินเดียนะครับ เอ่อเป็นเมืองบังกะโลนะครับบังกะโล บังกะลูลูนะครับถ้าเป็นอายุเยอะกว่าเพื่อนนะครับ และเวลาเลิกเรียนเราก็ ปั่นจักรยานนะครับเพราะเวลาไปเรียนบ่าวก็จะปั่นจักรยานสบายดีหรือเปล่าคะสบายดีนะครับ นิดนิด <laughs> นะครับแล้วก็ ไอ้แก้วมหาเป็นสายอันนี้ว่าอายุน้อยมากนะครับ เอ่อเขาเข้าเรียนปริญญาโทเนี่ยอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีเองนะครับ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็ไม่มีย้อนหลังก็คือวันนี้เลยนะครับ ก็เลยเอ่ยนะครับนอกนั้นเราก็ไม่ได้เอ่ยเพราะว่า ถ้าเขาเข้ามานะครับ เอาขึ้นเฉพาะพอให้ระบบ เอ ไอ ได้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 เห็นว่า เรามีความสัมพันธ์กับกับเขาอยู่อาหารเย็นค่ะ อู้อาหารเย็น อร่อยนะครับ <laughs> อาหารบ้านเฮานะแซ่บไหลเด้อเราก็จะเป็นสีผิวแขกนะครับ นะครับ อยู่ เอ่อเมืองลาวก็จะเป็นสีผิวเมืองลาวเข้างานอยู่ นะครับก็ขอให้คุณตีบคำมีความสุขในการทำงานนะครับ และส่วนด้วยวอนเรฟิวมานี่ปักทุกคนเด้อสาวตีบคอมเมนต์บ่ได้บ่ได้ ได้แต่ฟังเพิ่นอาจจะเข้างานอยู่นะครับเพิ่นกำลังเข้าเวียกเข้าการ Facebook เขาเข้มงวดนะครับเข้มงวดหลายอย่างนะครับซึ่งบ่าวก็ได้อธิบายไปหลายคลิปในไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับ หนึ่งในนั้นก็ ก็ หลายๆท่านเนาะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันทำงานนะครับของเพื่อนมิตรสหายทุกท่านนะครับ มาอีกแล้วท่านหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับนะครับเมื่อกี้ก็คือคุณ สอนนารีอินทิสอนแล้วก็คุณวอนเอพี่บ่าวบ้านนาแล้วก็สบายดีทุกคนรอบห้องนะครับทักทายสบายดีสวัสดีกันได้นะครับทุกท่าน นะครับเพื่อนๆในห้องของของเราเนี่ยก่อนบอกว่าขอตัวไปเปิดบ้านก่อนนะคะโชคดีค่ะขอบคุณมากนะครับคุณวอนเอพิวนะครับ เอ่อเวลาเราขึ้นไลฟ์สดนะครับคนคนอื่นมาพูดกับเรานะ เอ่อแต่อีกคนหนึ่งเขาไม่พูดกับเราแต่เรากลับไปอยากไปพูดกับเขาอย่างนี้นะครับ สีนี่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ผิวสีแบบเหมือนคนแขกอินเดียเลยนะครับเดี๋ยวมีภาพอยู่เมื่อวานนี้ค้นเห็นภาพในไลฟ์สดเราก็เอ่ยนะครับ ก็คือพยายามเพื่อนๆเหมือนกันนะครับฝากเพื่อนๆเวลาขึ้นขึ้นขึ้นเวทีนะครับคำมิ้นกล้องรุ่นชื่อคนบ่ได้ไอ้บ่าวโอ้ เป็นอย่างน้อนะครับ ผิวของบ่าวนะ จนเป็น เป็นคนแขกไปเลยนะครับ <laughs> เป็น อยู่บางสถานที่ก็สิ่งแวดล้อมก็แตกต่างกันไปอาหารการกินก็ ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ เขาก็จะเอา เอ่อหลายๆคนนะหลายๆห้องหลายๆเอกนะครับ มาเขาเรียก เอ่อเขาบอกนะครับ เฟสที่สามตัวนี้นี่คือเปิดมาไม่กี่ปีนี่ประมาณปีสองปีผ่านมานี่เองนะครับ ทีนี้เพื่อนก็หนึ่งชั่วโมงนิดๆนะว่าจะขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ คุยไปคุยมามันเพลินไม่รู้อะไรยาวไปถึงหนึ่งชั่วโมงพรแสนสมบัติมีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นวันเกิดเพิ่นเนาะวันนี้วันที่สิบแปดหลายๆคนนะเกิดวันนี้บ่าวก็ วันนี้บ่าวก็ยังไป เอ่อทานข้าวครั้งเดียวนะวันนี้ครั้งเดียวนะครับ ทานเวทีโดยประมาณครึ่งชั่วโมงต่อวันแต่ก็จะมีบางวันขึ้นถึงเป็นชั่วโมงเลยนะครับก็จะขึ้นอยู่เวลาประมาณสู้กี่พันวิวมันแจ้งมาบ่อยมากนะครับถ้ามันแจ้งมาอย่างนั้นยังไงเราก็รีบสร้างคลิปนะครับเพื่อไปลงจุดที่มันแจ้งมานะส่วนคนที่เขาเข้ามาทีหลังเราก็พูดถึงหมายว่าคนที่เขาไม่ได้เข้ามาเขาอาจติดภารกิจอะไรข้างนอกเราก็จะไม่พูดถึงนะ ยังไงบ่าวบ้านนาพาเพลินวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับมันไม่ตกนะครับ เอ่อ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้อยู่เมืองไทยก็จะเป็นสีผิวเมืองไทย ไปอยู่นิวซีแลนด์ก็จะเป็นสีผิวแต่ว่าอยู่นิวซีแลนด์รู้สึกผิวขาวกว่านี้นะผิว ป่นปลาดุกนะครับ ก็โอเคนะก็พอทานได้นะครับ มาก็คุณหมายหมื่นเอาค่อยๆไปหาเจ้านะครับ คุณสอนนรีนที่สอนบอกว่าสบายดีนะครับ แล้วก็ คุณวอนเออัพโพสอะไรอัพคลิปอะไรลงไปมันจะไปขึ้น ของเพื่อนหรือว่าคนที่มาติดตามเรานะครับอันนั้นคือเขาเรียกว่าติดกระแสระบบเอข้าวหอมข้าวสวยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุภาพรแสนสมบัตินะครับ เออวันนี้วันเอ่อ วัน <laughs> ไปอยู่แต่ละประเทศสีผิวเปลี่ยนเป็นแบบกระป๋อมด้วยพี่น้องนะครับ